มื้อนี้มื้อนี้ยายสิมเฮ็ดโรงทานขนมครับ อย่าแย่งเด้ออย่าแย่งเด้อให้เพิ่นแจกเอาอย่าอย่าอย่าจกแย่งเด้อ
ไปก่อนค่ะ
อืม
ข่อยเด้ อย่าแย่งเจ้าได้
เฮ้ย
อย่าแย่เพิ่นให้เพิ่นแจกเอง
เออ
โอ้เลยได้แล้วก็ออกแน่ผู้ว่าท่านได้เอาแน่ เออเพิ่นสิให้ดอก ไอ้โต้ง ตายแล้วเจ้าไป
ผู้ใดเอาขนมยายสิมแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้เรานำเด้อ
อย่าจกอย่าจก
<laughs>
ตายละบาด
เบิดแล้วว่ายายสิม
เบิดเบิ่งเบิ่งตายล่ะ
เอ้าหัวแตกซ้ำยายสิม
บ่ต้องเย็บบ่ต้องเย็บพ่อแล้วแตกไปแล้วบ่ต้องเอาเย็บ
โว้ย
เล็กหน่อยแม่เอาไปแจกเขาคนเพราะรายการเขาต้อง
ในกระดาษเช็ดชู่นั่นน้ำไอ้เพี้ยว
ได้การระเบิดออกจักคนเนี่ย
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว เบิ่งอยู่หางตาน่ะยายสิม ยายสิม เออเสียดออกออกเบิดแล้วล่ะ